เอาละครับก็สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับวันนี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวันครับที่ทางโปเกมอนครับได้แจกโปเกมอนครับเป็นโปเกมอนมายา shiny ด้วยนั่นก็คือเซราโอราครับก็สามารถรับได้ครับถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปีนี้ครับสิ้นสุดประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับบอกเลยครับว่าต้องเร็วกันหน่อยครับไม่งั้นจะกลายเป็นตัว rare นะฮะจริงๆเนี่ยสีนี้ทุกคนน่าจะได้รับกันหมดแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการรับเซราโอร่า shiny นะครับอันดับแรกครับก็ง่ายๆครับจะเหมือนกับ Hidden Ability นะครับของ gen แปด เดะเลยนะฮะก็อันดับแรกครับเข้ามาตรงนี้ก่อนเลยนะครับเป็น Pokemon Home นะครับอ่ะเข้าไปเลยเราเล่นอันไหนเชื่อมอันไหนเข้าอันนั้นนะครับ ในตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องทำการเชื่อมต่อกับ Pokemon Home ใน Nintendo Switch ก่อนนะครับแล้วก็ทำการโอนหรือว่าฝากถอนก็ได้แล้วแต่จะฝากหรือจะโอนก็ได้ให้มันมีการเคลื่อนไหวของเอ่อ Pokemon Home ของเรานะครับอย่างเช่นอ่าผมเล่นภาคซอสนะครับผมจะเข้าไปที่ภาคซอสนะครับเพราะว่าผมเล่นภาคนี้เป็นภาคหลัก อ่า จากนั้นครับผมก็จะทำการอ่า เอานี่ใส่เข้าไปเอ้ย เอาคอยคิงใส่เข้าไปครับ อ่า แค่นั้นครับ พอใส่ปุ๊บนะครับกดปุ่มบวกครับปุ่ม quit แล้วก็กด save ครับ save ข้อแรกเลย โอเคครับ ตอนนี้ครับก็ เรียบร้อยครับ จากนั้นเรามาดูนี่กันต่อครับเราต้องมี Pokemon Home ในมือถือด้วยครับต้องมีสองแอปนะทั้ง Nintendo Switch แล้วก็มือถือครับให้มันเชื่อมกันอ่ะจะขึ้นตรงกลางจอนะครับอันนี้ก็จะเป็น Pokemon Home นะครับบนมือถือนะครับของผมเอง อ่ะ โอเคพอขึ้นหน้าต่างตรงนี้นะครับกดปุ่มด้านล่างครับที่เป็นขีดสามอันนะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ Mystery Gift นะครับ โอเคจากนั้นไปที่ Gift Box ครับ โอเคครับพอเข้าสู่ตรงหน้าของ Gift Box นะครับ เราสังเกตนะครับตรงที่เรียกว่าอยู่อันล่างสุดนะครับที่เรายังไม่ได้รับนะครับยังไม่ได้รับนะเพราะไออันสามอันล่างเนี่ยมันคือเป็น Hidden Ability ที่ผมกดรับไปแล้วนะครับดังนั้นอันสุดท้ายสุดก็คืออันนี้ฮะ อันนี้จะเป็นไอเทมครับที่เขาแถมมาให้ครับแล้วก็อีกอันนึงรองสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเซราโอราครับดังนั้นเขาแจกทั้งหมดสองรางวัลนะครับโอเคงั้นเราก็กดเคลมนะครับ เพื่อรับเซราโอรานะครับแล้วก็อย่าลืม ตั้งชื่อด้วยนะฮะ จะไม่ตั้งก็แล้วแต่นะฮะแต่ผมอาจจะตั้ง อ่ะโอเคซาสึเกะ อ่ะ confirm ครับ โอเคตอนนี้ครับเซราโอร่าเราได้รับแล้วนะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยเราก็เอาโค้ดครับไปกรอกในเกมนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการกรอกให้ดูนะครับต่อจากนั้นครับเราก็กลับมาดูที่ Pokemon Home ของเรานะครับโอเคจากนั้นก็ทำการล็อกอินใหม่ครับของ Pokemon Home ในเวอร์ชั่นของ Nintendo Switch นะครับ โอเคอ่ะ โอเค นี่ครับ เซราโอร่า shiny ครับ มาซาสึเกะ <laughs> โอเค รับเรียบร้อยครับ นี่นะ เดี๋ยวผมเอาไป ไปช่องนี้ดีกว่า ช่องที่มันมีเซราโอร่าเยอะๆนะฮะ วางไว้ใกล้ๆกันนะฮะ เป็นเลเวลร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูในเกมแล้วกันนะฮะ อ่า งั้นเรากดบวกครับ เพื่อ save ครับ โอเค ไป กด home ออกเกมครับ จากนั้นเข้าโปเกมอนซอสเลยครับ ตอนนี้ความ rare ครับ เซราล่าสีธรรมดาน่าจะ rare กว่านะครับ เพราะว่าเป็นสีเหลือง เพราะว่ามันรับมาจาก gen เจ็ดนะครับ มาดูนะฮะ นี่ครับเซราโอร่านะฮะ นี่ สี shiny นะครับ ว้า โอเค นี่สีเหลือง เดี๋ยวเราออกมาดูดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ก็แค่นี้เองครับ รับง่ายๆนะครับ อ๋อ โค้ด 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 เดี๋ยวผมรับโค้ดก่อนนะฮะ เออ นี่ครับ เซราโอร่า shiny ครับ สีขาวครับ อย่าลืมนะครับ รับภายในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ ใครยังไม่รับนะครับ ก็ไปรับกันนะครับ โอเค อ่า มาเดี๋ยวมาจะมาต่อเรื่องของโค้ดนะครับ ไปที่ Mystery Gift นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ไปที่ Get Mystery Gift นะครับ แล้วก็ใส่โค้ดครับ โค้ด and Password นะครับ มา ตอนนี้เราจะใส่โค้ดนะครับ ทุกคนจะได้กันหมดนะครับ โอเค เรื่องความเก่งของเซราล่านะครับ ก็ไปดูคลิปของ เอ่อโปเกมอนมายาเอาแล้วกันนะครับ ว่ามันเก่งยังไง อย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งวิธีการเล่นก็น่าจะเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีกฎออกมาให้เล่นโปเกมอนมายานะครับ อืม เพราะว่าเจนนี้ไม่รู้มันเก่งระดับไหนนะฮะ โอเค โค้ดแต่ละคนน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ รอบผมไปก็รับไม่ได้ <laughs> อ่ะ นี่ฮะ โอเค ได้มาแล้วนะฮะ โอเค ได้มาแปดอันเลยนะเนี่ย ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะ เผื่อบางคนอาจจะอยากเห็นแบบชัดๆนะครับ สำหรับเซราโอร่า shiny นะครับ นี่ สองตัวเลยครับ มา มาทั้งคู่เลย มาทั้งคู่ เฮ้ย นี่ ตรงกลางเป็นสีเหลืองนะฮะ ตรงกลางเป็นสีเหลือง เหมือนสลับกันเลยแฮะ เท่นะครับ ผมว่ามันดูเท่มากๆเลยเซราโอร่า ตอนนี้กลายเป็นว่าเซราโอร่าสีเหลืองน่าจะแรไปแล้วนะเนี่ย เสียงเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย เดินดูดุๆดีนะฮะ อ่ะ โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะครับ งั้นมาทำแกงกะหรี่เล่นแล้วกันว่าหน้าของเซราตอนกินแกงกะหรี่นั้นเป็นยังไงนะครับ ไหนดูซิเป็นยังไง มา เชิญ หาเซราล่าครับ งับ เท่จริงๆครับเซราโอร่าสีขาว เท่เท่เท่ โอเค งั้นเรามาดูท่าโจมตีเขาดีกว่านะฮะ ว่าไปผมก็ลืมเลยว่า stat ของเซราโอร่าสี shiny สีขาวตัวนี้ครับ เป็นอะไรนะครับ เออ ลืมดูเลย เอาละครับ เออเป็นพวกไฟฟ้านะครับ shiny นะฮะ โอเค เป็นนิสัยบวก speed นะครับ ลด Def นะครับ จริงๆนิสัยก็นะ ก็อะไรก็ได้นะครับ มันก็ตีกายภาพหรือจะเล่นเวทก็ได้ มันก็พอๆกันนะครับ โอเค Plasma Fist นะครับ Base Kick Outrage Close Combat งั้นเราไปลองตีกันดีกว่าครับ ไหนเออใครจะเป็นเหยื่อได้บ้าง นี่แล้วกัน มา มาครับเซราร่าครับ shiny โอ้เหลี่ยมด้วยว่ะ เหลี่ยมด้วยอ่ะ อ่ะ Plasma Fist ครับท่าซีเจอร์ครับ นี่ยังซาสึเกะครับ ความปักษาครับ ลงพื้น อืม เท่เท่เท่ โอเค ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปของเซราร่านะครับในการรับนะครับ ก็ไปแล้วครับทุกคน ไว้เจอกันครับในคลิปหน้านะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ